หยุดฟังถ้าอยากขายดี เพลงฮิตเพลงกระแส ไม่ได้ช่วยให้ขายได้ แต่อาจถูกลดค่าการมองเห็น สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ประเทศจีนผู้บริหารกองถ่ายทำปั้นคุณศูนย์ดวงดาว TikTok กูรูสอนหาเงินบนโลกออนไลน์แบบมืออาชีพ แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์คอมเมนต์ repost ในตุ๊กให้ด้วยนะครับมานะครับทำไมขึ้นชื่อนี้มานะครับเพื่อนหลาย ๆ ครั้งที่ผมเคยพูดจากในไลฟ์สดเนาะแล้วก็ตอบคำถาม แล้วก็ชี้นำชี้แนะให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเพลงฮิตหรือว่าเพลงกระแสเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยนะครับถูกลดค่าการมองเห็นและมันไม่ได้ช่วยทำให้เราเนี่ยมียอดขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆลองดู ข้อมูลที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆต่อไปนี้แล้วลองเอาไปตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่าในยุคนี้นะครับผมเชื่อว่าความเชื่อที่บอกว่าเพลงฮิตเพลงกระแสจะช่วยทำให้เรามียอดขายใน TikTok Shop เนี่ย ผมเชื่อว่ามันหมดไปแล้ว นะครับตอนนี้ทุกคนเขามาใช้เสียงพากย์กันหมดแล้ว นะครับอ่ะไปดูข้อมูลกันแล้วกันเนาะก่อนตัดสินใจนะครับ ผมใช้หลักการนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ช่องของผมนะครับเพื่อนๆในตัว Infinity 88 เพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ หลักการง่ายๆแค่นี้เลยคือผมเข้าไปในตะกร้า TikTok เห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็เข้าไปที่ TikTok Shop นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆเลื่อนลงมาเพื่อนๆจะเห็นคำว่าแรงบันดาลใจเห็นไหมครับเพื่อนๆลองคลิกเข้าไปดูผมขออนุญาตไม่คลิกเข้าไปนะให้เพื่อนๆลองคลิกเข้าไปเล่นดูแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องปิดแล้วก็ซ่อนเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับมันก็เห็นข้อมูลบางอย่างมันก็ถูกลดค่าการมองเห็นเนาะของช่องนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมเข้าไปลองเลื่อนดูและเลื่อนฟังเพื่อนๆลองดูเลย10อันดับแรกของคนทำคลิปเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นเสียงคนพูดเป็นเสียงคนพากย์ นะครับเอาสินค้ามาพูดเอาสินค้ามาพากย์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจึงมีแนวความคิดว่าการที่วันนี้มีแต่คนบอกว่าใช้เพลงฮิตเพลงกระแสสิแล้วมันจะขายได้เนี่ยผมเชื่อได้เลยว่า มันหมดยุคนั้นไปแล้วครับเพื่อนๆ ทุกวันเนี่ยทุกคนใช้เสียงตัวเองพูดหมดใช้เสียงตัวเองพากย์หมดดีไม่ดีนะครับถ้าเสียงที่เราพูดแล้วก็เสียงที่เราพากย์เนี่ยดีมีคนเอาเสียงเราไปใช้อีกเห็นไหมครับเราก็มีชื่อเสียงในโลกโซเชียลอีกดีกว่าเราไปเอาเพลงคนนู้นมาใช้เอาเพลงคนนี้มาใช้แล้วก็ ไปสร้างเพลงเขาให้เขาดังทำไมคุณถึงไม่เอาเสียงของคุณเองเนี่ยมาสร้างตัวตนของคุณเองให้มีคนเอาเสียงของคุณไปใช้ นะครับเพราะนี่มันคือธุรกิจของเราเราต้องมองในรูปแบบของตัวเราเองถูกต้องไหมครับแล้วเสียงคนส่วนใหญ่อะตอนนี้ พอเราใช้เสียงเราเองเนี่ยข้อดีก็คือมันจะป้องกันเรื่องของเสียงเพลงเชิงพาณิชย์ที่ TikTok ก็ห้ามใช้ถูกไหมครับเพราะถ้าเราใช้เสียงเพลงเชิงพาณิชย์ที่ TikTok ห้ามใช้เนี่ย ประเด็นก็คือเราจะถูกลดค่าเราโดนปิดกั้นลงคลิปไม่มีคนดูไลฟ์สดไม่มีคนเห็นเพราะอะไรครับเพราะว่าเราอ่ะไปใช้คลิปที่เขาห้ามใช้ไงวันนี้เราใช้เสียงเพลงที่เป็นเพลงฮิตได้ใช้เสียงเพลงที่เป็นเพลงกระแสได้ใช่ไหมครับแต่พอในอนาคตเนี่ยเพลงฮิตเพลงกระแสเนี่ยนะครับถูกนะครับปรับให้เป็นเพลงห้ามใช้เชิงพาณิชย์ปั๊บเราจะรู้ไหมครับว่าเพลงนั้นเนี่ยเขาห้ามใช้นั่นแหละครับผมจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่แนะนำคนในห้องเรียนของผมให้ใช้เพลงฮิตหรือเพลงกระแส เพราะหนึ่งเลยที่ผมสังเกตไม่ได้ช่วยให้มียอดขาย นะครับไม่ได้ช่วยให้มียอดนะสอง ดีไม่ดีนะช่องโดน AI ตรวจสอบว่าเสียงเพลงห้ามใช้คุณก็โดน ไม่ให้ใช้เสียงเพลงแล้วก็โดนปิดกั้นโดนลดค่าการมองเห็น เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นแนวความคิดของผมเองนะครับไม่ได้เป็นแนวความคิดอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขาคนอื่นสอนยังไงให้แนวความคิดยังไงผมไม่รู้แต่ผมเอง ดูเชิงหลักวิชาการครับไม่ได้ดูว่าไปฟังคนนั้นมาพูดไปฟังคนนั้นพูดแต่เนี่ยผมให้เพื่อนๆเห็นเลยเพื่อนๆลองเข้ามาดูตรงแรงบันดาลใจแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจว่า แนวความคิดที่บอกว่าเพลงฮิตเพลงกระแสขายได้มันหมดยุคนั้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คืออะไรไหมครับเสียงพากย์ของคุณเองช่วยทำให้คุณขายได้ นะครับก็ชื่นชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์คอมเมนต์ repost ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 เดี๋ยวมีเคล็ดลับดีๆนะครับเอามาไว้ที่ช่องนี้นะครับสาระดีๆมีที่ช่องนี้เลยนะครับเพื่อนๆ